รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับ
ลงมา นั่งไปนั่งไป
คนเราอ่ะ เวลามันติดหนี้ใคร มันต้องใช้ภาวะ มึงรู้ใช่ไหม ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมึง
รู้ดีทุกอย่างรู้ดีในคำสอนว่าทำดีได้ดี รู้ดีทุกอย่างไม่อาจหนีหนทางแห่งกรรม แต่ทำไมไม่กลัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นคนชั่วเป็นคนดีทำทุกอย่างเพื่อมั่งมีแม้จะแลกมาด้วยเลือดปล่อยความโลภเข้าครอบงำทำความเลวกันเข้าไปเห็นโลงศพแล้วคิดได้เมื่อมันสาย จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้งนั้นสิ่งที่ทำจะหลอกล้อนคุณไปจนวันตาย จงทำความดี
สวัสดีครับ นี่ตัวจริงไหมครับ
ตัวจริงค่ะ
นี่พี่กิตนะครับ
มินนี่จ้า
ยังเป็นนักเรียนอยู่หรอ อุ๊ย น่ารักจัง
เที่ยงแล้วไม่ทานข้าวเหรอคะ
เป็นผู้จัดการต้องไม่หิว ฮ่าฮ่าฮ่า
แค่นี้ก่อนนะคะ หนูต้องไปเรียนแล้ว
พรุ่งนี้ว่างไหมครับ ไปทานข้าวกัน
น้องมินครับ น้องมินเล่นแอปหาคู่นี้นานหรือยังครับ
อ๋อ เพิ่งมาเล่นไม่กี่วันนี่เองค่ะ แค่เก็บไว้หาคนคุยแก้เหงาเฉยๆ พอดี มินมีเพื่อนไม่ค่อยเยอะอะค่ะ
พี่คุยเป็นเพื่อนมินได้ตามเหมือเลยนะ น้องเกรงใจ
จริงเหรอคะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เออแต่ว่า2-3 วันนี้อาจจะติดต่อมินไม่ค่อยได้นะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
พอดี โทรศัพท์กำลังจะถูกตัดอะค่ะ
น้องมินค้างอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดูแลให้
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมินจัดการเองดีกว่า มันแค่1,000 กว่าบาท
เอางี้ เดี๋ยวพี่โอนให้พร้อมเพย์ละกัน
โอ๊ยพี่กิต มัน จะดีเหรอคะ หนูเกรงใจอ่ะ
เดี๋ยวพี่โอนให้เรา 2,000 เลยนะเราจะได้คุยกันยาวๆ
โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ พี่กิตเพิ่งเคยมาร้านนี้ เออขอโทษนะคะ อันนี้ไม่ได้สั่งนะคะ
ไหนบอกไปติวหนังสือบ้านเพื่อนไง และแว่นนี้มันใคร ไอ้แว่นนี่ใคร
คือ
มึงเป็นใคร มึงกินข้าวแฟนกูแน่วะ
น้องใจเย็นก่อน พี่เพิ่งมาเจอน้องครั้งแรกพี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องเขามีแฟนแล้ว
เฮ้ยอะ
มึงอย่ามาโกหก
แล้วมึงเป็นใคร แฟนกู
แล้วมึงอะใครกูเคลียร์แฟนกูอยู่
แฟนมึงอะไรนี่มินนี่แฟนกู
วะ ยังไงมิน ยังไง
อะไรมิน
มิน คือมิน
สองคนนี้เป็นใคร เฮ้ยเดี๋ยวกูขอเคลียร์แว่นนี้ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอก มึงมา
เอ้ยอย่าคิมอย่า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของมึงวะ
คิมอย่าอย่าพอ
กูได้ไงวะ ตอบมาดิ
อย่า
อะไรของมึงไว้
มึงทำไมมึงหากูอะฮะมึงไปอะไร
ไอ้
มีอะไร
อย่า
มึงไปชู้แฟนกูเห
มาดิ
คิมนะ
รอ มาดิ
พอ
มาดิ
หยุด
ไป
โทรศัพท์ เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพวกมึงตามมาวะ มารีบขึ้นเร็ว
เฮ้ยไปเร็ว มิน
ไปเลยไปเลย
แม่งมีแค่600ยังไม่ได้กับสาวอีก
เฮ้ยใจเย็นเว้ย กระเป๋าแม่งอาจจะขายได้ก็ได้นะเว้ย
ไม่รู้เว้ย
โอ้ มิน โทรศัพท์มาหน่อยดิ เผื่อแม่งไม่พกเงินสด มา
รหัสปลดล็อก3210
รหัส mobile banking
รหัส mobile banking 543210
มีอยู่2,200
อะ
กระจอกชิบหาย
ถามจริง
เออ โห
กลัวพวกเราแม่งล้วงผิดเวลาว่ะ กลางเดือนแบบนี้ใครจะมีเงินวะ เราต้องล้วงตอนสิ้นเดือนเว้ย
เออว่ะ กูคิดไม่ได้ไงวะ
โอ้ยหมดกันกระเป๋าใบใหม่ เซ็งว่า
โอ้ แฟนแค่คนเดียวอ่ะคิมจัดให้ได้อยู่แล้วอย่าว่าแต่กระเป๋าเลยรถบ้านอะไรก็ได้
เอาตัวเองให้รอดก่อน 2,000 เนี่ยมึงอยู่ได้กี่วัน
มึงแม่งต้องให้กำลังใจกันดิวะ แม่งวันนี้ทับไม่ได้ตามเป้าอ่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่ป่ะวะ
โอเค
ก็จริง
มิน ลบข้อมูลในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
มีเป็นไร
ฮะ มินเป็นไร
เปล่าเปล่าเปล่า มินอาจจะแค่เบลอๆอะ มินว่า เรารีบเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปขายดีไหมอะ มินไม่อยากเก็บของคนตายไว้ว่ะ มินกลัว
จะบ้าเหรอมิน คนตายแม่งจะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรวะ เออถ้ามินกลัวมากเดี๋ยวคิมเอาไปขายในตลาดให้
เฮ้ยเดี๋ยว กูว่าเอาไปหลอกขายออนไลน์ก่อนดีกว่า พอได้เงินมาก็ค่อยเอาของไปขายต่อที่ร้าน แบบนี้ได้เงิน2ต่อนะเว้ย
เออว่ะ เออ เจ๋งชิบหายเลยว่ะมึงคิดได้ไงวะ
เอ้าแน่นอน
ไม่เลวจริงแม่งคิดไม่ได้นะเนี่ย
เอ้ยมึงด่ากูเลยก็ได้
อ้าวพูดเองนะเอ๊ะ
อะ ไม่ต้องพูด
เก็บโทรศัพท์ไว้กับทอยนะ วันนี้มินขอกลับก่อนนะ
อะไรวะ
สนับสนุนโดย คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย a t t a c Easy
เรียบร้อย ที่เหลือก็รอเงินอย่างเดียว
ง่ายดีว่ะ
จะให้มันง่าย มันก็ได้เงินง่ายเว้ย
แต่งานอย่างเราก็ใช่ว่าจะง่ายนะพลาดมาก็เกมเหมือนกันนะ
จะเกมอ่ะมันก็เกมไปนานแล้วเว้ยมิน
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้งนั้น